ฉันไม่รู้ว่า ทุกวันนี้ ฉันกำลังรอใคร และไม่รู้ว่า ต้องรออีกนานแค่ไหน แต่รับรู้ได้แค่เพียงว่า ต้องรอ การรอคอยอาจเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ บางครั้งเรารอใครสักคน บางครั้งเรารอให้บางอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม และบางครั้งเราอาจแค่รอให้หัวใจตัวเองพร้อมจะก้าวต่อ แต่ว่าการรอคอยไม่เคยหยุดเวลาไว้ให้เรา มันเพียงแค่ให้เรามีช่วงเวลาสงบเงียบ เพื่อฟังเสียงหัวใจตัวเอง บางคนใช้เวลาที่รอไปกับความเศร้า บางคนใช้เวลานั้นเพื่อเยียวยาหัวใจ และบางคนใช้มันเพื่อเติบโต บางทีเราไม่ได้รอใคร แต่เรากำลังรอให้ตัวเองพร้อม พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ทุกการรอคอยมีเหตุผลของมัน แม้ว่าเราจะยังไม่เข้าใจในตอนนี้ แต่เชื่อเถอะว่าวันหนึ่งคำตอบจะปรากฏขึ้นมาเอง และในวันนั้น เราจะขอบคุณตัวเอง ที่เคยอดทนรอมาได้อย่างสวยงาม